สวัสดีค่ะผู้ชมมากันแล้วค่ะกับรายการ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ รายการที่จะพาผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของการเกษตรค่ะ เพื่อนำไปปรับใช้เสริมสร้างรายได้ แล้วก็ทำเองได้ง่าย ๆ ที่บ้านของคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาตรวจสอบสารตกค้างกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นกลุ่มของสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็มักจะพบเจอว่าเขาจะปนเปื้อนอยู่ในผักและผลไม้อยู่บ่อยครั้งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปตรวจสอบกันแล้วดูซิว่าชุดตรวจสอบของเราในวันนี้จะเป็นชุดแบบไหน จะใช้งานง่ายอย่างไรและที่สำคัญค่ะ ใช้ระยะเวลาขนาดไหนและแม่นยำขนาดไหน ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแอมก็เข้ามาอยู่ในห้องแลบแล้วค่ะ แล้วเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาตรวจสารเคมี ป้องกันกำจัดเชื้อรา โดยที่ชุดตรวจนี้นะคะ DTC คืออะไรบ้างอะ
เป็นชุดทดสอบ Dithiocarbamate Test Kit ค่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรากลุ่มนี้ได้รับความนิยมจากเกษตรกรมากอะค่ะ ยากลุ่มนี้นะคะก็จะใช้ป้องกันกำจัดโรคแอนแทรคโนสโรคผลเน่าโรคใบไหม้โรคราน้ำค้างค่ะซึ่งเป็นสาเหตุโรคหลักที่พบในพืชผักของเกษตรกรค่ะ
ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างในการใช้ชุดทดสอบนี้ ทีนี้เริ่มต้นเลยค่ะ
ค่ะอันดับแรกนะคะเราปั้นสำลีก่อนเนาะก็ประมาณ1เซนนะคะอย่างนี้
ค่ะ เราก็ใส่ในหลอดทดลองแบบนี้
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็
ค่ะ
ดูด DTC solution นะคะจำนวน 1 ml ใส่ในหลอดทดลองนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะให้ดูด DTC solution นะคะจำนวน
ค่ะ
0.25 ml นะคะ
ค่ะ
จากหลอดที่เราเติมเข้าไปเมื่อกี้นี้ 1 ml เนาะ
ค่ะ
แล้วก็นำไปหยดบนสำลีที่เราปั้นไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ใช้
ค่ะ
forceps คีบขึ้นมา
ค่ะ
แล้วนำไปเช็ดบนตัวอย่างที่เราต้องการทำการทดสอบอะค่ะ
ค่ะ ซึ่งตัวอย่างในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นพริก
หลังจากนั้นก็ใส่กลับ
หลอดทดลองนะคะใส่เข้า
ค่ะแล้วก็นำไปปั่น หลังจากนั้นนะคะเราก็ดึงเอาสำลีที่อยู่ในหลอดทดลองออกค่ะแล้วก็บีบเอาน้ำที่อยู่ในหลอดออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนำไป vortex อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็ติด label
ค่ะ
ตัวอย่างเพื่อที่จะให้เราไม่สับสนเผื่อว่าเวลาเราทดสอบหลายๆตัวอย่าง
ค่ะ แนะนำว่าให้เขียนตัวอักษรติดเอาไว้ที่ข้างหลอดทดลองเอาไว้ก่อน
ขั้นตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ
ก็ดูด สารสกัดที่เราสกัดได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
0.25 มิลลิลิตรค่ะเพื่อจะไปทำการทดสอบต่อไปนะคะในการทดสอบทุกครั้งอะค่ะเราจะต้องทำตัวเปรียบเทียบไว้อะค่ะเพื่อที่จะเปรียบเทียบดูสีความแตกต่างอะค่ะแล้วเรามาทำตัวเปรียบเทียบกันก่อนเนาะ
ค่ะ อ่า ได้เลยค่ะ
เราใช้ น้ำยา DTC Solution เราใช้ 0.25 มิลลิลิตรค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ต่อไปเราก็จะเติม DTC 1 ค่ะ
ค่ะ
ปริมาณ 0.25 มิลลิลิตรค่ะ ลงไปทั้ง
ค่ะ
2 หลอดเลย
ลงไปทั้งหลอดตัวอย่างหลอดเปรียบเทียบเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็นำไปปั่น
ค่ะ พี่นุชถ้าหากว่าเกษตรกรหรือว่าหลายๆท่านที่ดูอยู่ที่บ้านไม่มีเครื่องปั่นแบบนี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าไม่มีเครื่องปั่นเราก็สามารถเขย่าได้ด้วยมือของเราอะค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็เติมน้ำยาตัวที่2ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ DTC 2 นะคะ
ค่ะ
น้ำยาตัวนี้จะเติมแค่ 0.02 มิลลิลิตร หรือว่าประมาณ
ค่ะ
1 หยดของหลอดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็นำไป
เอาไปปั่นต่อ
ปั่นเหมือนเดิม จากนั้นก็เติม
ค่ะ
DTC 3 ค่ะ
ค่ะ
ปริมาณ 0.25 มิลลิลิตรค่ะ
ทุกๆขั้นตอนของการผสมเคมีเข้าไปนะคะคุณผู้ชมก็คือเราจะต้องเอาไปใส่เครื่องปั่นต่อนะคะเพื่อให้ตัวเคมีเนี่ยเขาเขย่าแล้วก็เข้ากันนั่นเอง
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัว
ค่ะ
DTC 4 ค่ะตัวนี้เราจะใส่
ค่ะ
0.5 มิลลิลิตรค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะจะเป็นตัวสุดท้าย
ค่ะ
DTC 5 เราจะใส่
ค่ะ
0.2 มิลลิลิตรค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะใช้หลอดดูดขึ้นมา 0.25 ml นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะหยดคืนลงไปในขวดเดิม 1 หยดค่ะ เพื่อให้ได้
อ่า
0.2 ml ค่ะ
ค่ะ เรียบร้อย
ขั้นต่อไปจะเป็นการอ่านแปลผลนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ เราจะเปรียบเทียบกับตัวหลอดเปรียบเทียบ ก็คือถ้าสมมุติว่ามีลักษณะที่ใสแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะถือว่าไม่พบสารเคมีตกค้างกลุ่มไดไทโอคาร์บาเมต
ค่ะ อ่า ค่ะ
ในผลผลิต แต่ถ้าสมมุติว่าเราได้ตัวอย่างที่มีสีเข้มเข้มกว่าหลอดควบคุมเนาะ หลอดที่เราเปรียบเทียบเนี่ย
ค่ะ
ก็แสดงว่าพบแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยสามารถทานได้ แต่ถ้าสีตัวอย่างที่เรามาทดสอบเนี่ยเป็นสีเทาหรือว่าออกเป็นสีดำนั่นก็คือแสดงว่ามีสารในปริมาณที่มากค่ะไม่ใช่ค่ะ
อื ม ไม่ควรบริโภค
ไม่ควรบริโภค
อันนี้ก็คือเป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะสำหรับหาสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรานั่นเองค่ะอยากจะให้ฝากถึงวิธีการใช้งานค่ะกับเกษตรกรของเราหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับชุดตัวอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำให้ดูวันหมดอายุอะค่ะ แล้วก็เวลาทำการทดสอบเนี่ยก็ขอให้ใส่ถุงมือ ควรจะเก็บไว้ให้พ้นมือเด็กด้วยอะค่ะ
นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นุด้วยขอบพระคุณค่ะผู้ชมคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสำหรับใครที่อยากจะทดลองนะคะกับชุดตรวจแบบนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะหาซื้อแล้วก็เอาไปทำการตรวจสอบตัวอย่างการปนเปื้อนของคุณได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับรายการ Do It From Home โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกับคลิปนี้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมค่ะกดติดตาม Facebook Fanpage ของ Do It From Home กรมส่งเสริมการเกษตรรอติดตามพวกเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแอมแล้วก็พี่นุชจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ